พระพรของบรรพบุรุษประทานอาวุธให้เรา ไว้ต่อกรกับคนคิดร้ายที่หวัง
มันคือวิธี มันคือวิธีการเต้นเพื่อรับธนูไฟจากบรรพบุรุษนะครับ
ทำลาย
ทุกอย่างมันจะต้องเผาพวกมันให้เรียบ
โอ้พริ้ว
ด้วยธนูเพลิง
พริ้วมาก โอ้โห พริ้ว อย่างพริ้ว <laughs> โอ้โหแบบว่าร่ายรำนะเพื่อประกอบพิธีในการรับลูกธนูไฟ โอ้โห เอวดีเหลือเกิน ทุกท่าน เอ้ยเออ
หลังจากนี้อีกสามวันเราจะมารับธนูไฟกันอีก
ระ เอ๊ะ
ระวังเหยียบไฟด้วยสโนว์
ได้เลยท่าน
ได้เลยท่านได้ เป็นวิธีการร่ายรำที่ โอ้โหชะม้อย ตอนย้อนจ้าตอนย้อนว่าครับ <laughs> เดี๋ยว ใคร ใครร้องผมเหรอ <laughs> โอ้โหฉีกขาด้วย โอ้ยเดี๋ยว
เรียบร้อยโดนเผาแล้วนะท่าน
แล้วไปเต้นตรงกองไฟนะ <laughs> เออตายเลยโดนเผา